จัน เดี๋ยวยิ่งจะไป หลบตรงต้นไม้ต้นนู้นนะ จนกว่าจันจะขึ้นรถ ยิ่งไม่อยากให้คนมองจันไม่ดีอ่ะ อย่าทำหน้าแบบนี้สิ จะลากันทั้งทีอ่ะ จดจำรอยยิ้มของกันไว้ดีกว่า
โอ้ยยิ่ง มึงอีกแล้วเหรอ
ยิง พอได้แล้วนะเฮียตีหยุด
ออกไปจันออกไปจันไป จัน
จัน จัน เจ็บตรงไหนไหม
มึงไม่ต้องมายุ่งกับเมียกู
พี่ยิ่ง พอทีเถอะเฮียพี่ยิ่งขอแหละเฮียหยุดเถอะได้ไหมนี่มึงยังไม่เลิกยุ่งกับพี่ยิ่งอีกเหรออีจันฮะ
เฮ้ยดาว
ปล่อย
ดาว ดาวจันท้องอยู่นะ
ปล่อย นี่มีผัวอยู่แล้ว ยังไม่เลิกต่อแย่พี่ยิ่งเหรอมึง อีหน้าด้านไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยอีได้อีแพน
ทำไม
มาหาเรื่องพี่ยิ่งทำไม
ก็ไอ้ยิ่งอ่ะเป็นชู้กับเมียอ้ว มันแอบมานัดเจอลับหลังแล้วจะให้อ้วอยู่เฉยๆได้ไงวะ
ตอนฉันมาส่งพี่จันพี่ยิ่งไม่ได้อยู่ด้วยนะจ๊ะ
นี่จะบอกว่า มันไม่ได้ตั้งใจมาเจอกันงั้นเหรอ บังเอิญเกินไปหน่อยไหม ยิ่ง มึงเป็นชู้กับเมียกูใช่ไหม
ชู้อะไร ฉันกับพี่ยิ่ง เรากำลังจะแต่งงานกัน
แต่งงานเหรอ
ใช่ พี่ยิ่ง ให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอฉันเรียบร้อยแล้ว ช่างตีนั่นแหละ ดูแลเมียตัวเองให้มันดีๆหน่อยเถอะ อย่าปล่อยให้มาอ่อยผัวชาวบ้านแบบนี้
ต่างฝ่ายต่างแต่งงาน ต่อไปคงไม่มีเรื่องอะไรจะต้องมาเจออีกนะ กลับบ้าน
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน